เขาก็กินอย่างมีความสุขเลยนะดูตีหูพับๆดูสิดูวางเท้ามีการวางเท้าแบบ กวนโอ้ยอีกนะงามโชคเนี่ย
ได้แล้วครับน้องนึง
เดี๋ยวไปดูคุณพ่อสับหน่อไม้กันนะคะ
เบิ้งนี่เด้อ
โอ
สวัสดีควานน้้อยสวัสดี
พ่อน้อยได้หน่อไม้นะคะ
พี่หน่องครับ บ้านของช้างเนาะ
ตอนนี้พ่อน้อยกำลังสับหน่อไม้แล้วนะคะ
ผลไม้น้ำ
ได้หน่อไม้วันนี้เราได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้เห็ดของเราจอดไว้นู่นนะคะ <laughs> เอาทิ้งไว้กลางทางเลยนะเพราะว่าพาน้องมากินน้ำ ก็เลยแวะกิน ใบไผ่คุณพ่อก็เห็นหน่อไม้ก็เลยสับหน่อไม้ไปด้วย
หน่อไม้ปลาอยู่แต่ว่ามันเป็นที่เขา หน่อไม้ป่านะครับแต่ว่ามันเป็นที่ของเขาผมก็เลยถือโอกาส บอกเจ้าของเขาไปทางกระแสจิตนะครับ
ว่าผมขออนุญาตตัดก่อนนะครับ
ครับผมบอกเจ้าของเขาว่า ผมขออนุญาตไปทางกระแสจิตนะครับผมว่าผมขออนุญาตครับหน่อไม้เด้อ ครับแม่อ้อม้
งามโชคเอ ย
อ้อมมาวะ
โอ้ทางก็จะ <laughs> โน่ นี่ โทรศัพท์หน่อไม้
เอาหน่อยนี่ก็เอาเด้อพี่น้อง ยันบ่ได้เนาะ
ไปยังน้อยๆเอาไว้มันใหญ่ก่อน
เย้ พี่น้องเอ้ย
ไหน มีดเข้าหรือคนหมดแรง
บ่มีเสียมงัดหรอกครับตอนนี้ก็ มีแต่ครับงัดทางงัดขึ้นกันครับพี่น้อง อันนี้คือสิเอาได้ว่าขึ้นไปเทิงแล้ว
ไหน
มันอยู่ลึกแล้ว
ลึกแล้วอันนี่ไป เอาตีล่ะ วันนี้สองเด้งเลยสามเด้งนะคะดูช้างด้วย ได้เห็ดด้วยได้หน่อไม้ด้วย ไปหาน้องรุ่งพี่พอใจเป็นกำลังใจให้ทั้งสองช่องพี่และน้องสู้ๆพ่อควานแม่ควานขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนงยังอยู่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่พัด เช้านี้ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้เลยค่ะสวัสดีค่ะพี่อมแอมนะคะ งามโชคอย่าไปเล่น
อันกินได้เยอะอย่าหักเด้อ
<laughs> อย่าไปหักยูคายายเด้อยายจะมาตีหนูเด้อ เดี๋ยวยายเขาว่าช้างใครนี่มาหักต้นยูคายายอีกแหละ
เฮ้ยมีสร้างไผ่ดอกเขาสิว่าอีกแหละ
<laughs>
สร้างนั่นแหละ
เดี๋ยวก็จะว่างามโชค เอ็งบอกมาหักยูคายายอีกเลยเนาะ
งดกดว่า
หนูเละรายงานตัวเลยว่าหนูเละ
เขาว่า งามโชคมาเลยเข้ามาหายาย
ก็มาหายายใช่ไหม
ตอนนี้งามโชคไล่ไปนี่เอาไปยังไงยายยายเลนเปียกสะเลย คุณน้องเอ้ย ใช้บ้านเขาเอาเสียม นี่ผมเอามีด
อู้อีหยังล่ะ ไม่วาดไม่วาดดึง ตัดออกเลยเจ้าต้นตัดไม้ไผ่นั่นออกเลยนะ ตัวที่มีรอยตัดแล้วนะ
เออกับยาอันนี้หลายมันเสียอันนี้ของเขา
อนาคตจะมีต้นไผ่ให้ดูเปล่าเนี่ย
นี่ผมปลูกไว้อยู่
อ่ะเราปลูกไว้อยู่นะคะ ที่สวนเรามีหลายต้นอยู่ค่ะ
สามต้นเละต้นนี้ FC ว่าสิส่งมาให้ปลูกอยู่
ต้นไผ่นะ ไปไหนแล้ว ไปแล้วไปแล้วระวังน้องลงทุ่งนาเด้อ
ไปที่เดิม
มามา
ไปทางนู้นไปทางนู้น ละ
มาทางนี้มาทางที่เราให้เขากินหญ้าเมื่อกี้น่ะ
ไปทางนู้นเลย
เอ้ย เป็นตะแสบแท้งามโชคกับแม่นี่ งามโชคหลบลมหลบแดดหลบแดด เอาจะไปแล้วบ่
กลับบ้านแล้ว เมื่อยแล้วดิ
มาแล้วไป ไป
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง
ไปกันค่ะตอนนี้น้องๆก็ไปไปไปงามโชคไป ไปกินหญ้าลูกไป เบิ่งด่าเขานะ <laughs> ดูไม่วาดว่าแบบท้องเขาแหลมมากเลยอ่ะ ดูท้องไม่วาด อยากให้ดื้อ บักขี้ดื้อไงบักขี้ดื้อไง ไปไปหนูไป ดูวันไทยแต่ละเชือก เลี้ยงช้างไม่มีตะโขนะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วงามโชคแม่วาดไปแล้วนะลูก งามโชคบอกอร่อยเลยครับวันนี้ นี่นะคะบรรยากาศรอบข้างที่น้องๆมา กินกันนะคะปล่อยไว้ งามโชคคงไม่ไล่คนเก็บเห็ดนะลูกนะ เดี๋ยวก็จะให้ควานโหนงมาดูแวะมาดูเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวคุณแม่กับ คุณพ่อแล้วก็น้องเสียจะกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยแม่วาดกับน้องงามโชคอยู่ที่ป่าตรงนี้นะคะ ให้เขากิน แล้วก็ให้ควานโหนงมาดู เพราะว่าตอนนี้ควานโหนงก็กลับมาแล้วนะคะกลับมาจากที่บ้านแล้ว โอ้ยกินแล้วฉี่แล้วอึด้วยดูนะคะ ทางขาใหญ่เลยดูสิ ดูเสียงดึงหญ้าสิ งามโชคยืนกินอยู่คนเดียวไม่ว่าเดินไปนู่นแล้ว หญ้าตรงนี้ก็กินได้หลายวันเลยนะคะหญ้าตรงนี้ เพราะว่าบริเวณตรงนี้ก็จะกว้างหน่อยนะคะ ถ้าเจ้าของที่เขายังไม่ทำนาทำอะไรเนาะก็จะ ปล่อยน้องให้ได้กินตรงนี้หลายวัน หลายๆวันเลย งามโชคเดินตามแม่วาดไปแล้ว ค่ะแล้วเราก็จะปล่อยให้น้องๆได้กินหญ้ากันตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะกลับบ้านกัน ถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ